สวัสดีครับ ผม JumJee นะครับ อยู่ในเกม War Thunder ครับผม เชิญชมกันได้เลยครับ วันนี้ก็พยายามจะเอาเครื่องลงสนามบินนะครับ โอเค ลงได้สำเร็จ วันนี้เสียงจะเอื่อยๆนะครับ ทำงานมาเหนื่อยๆ ผมเล่นลำนี้ไปแล้วอยากอัพให้มันเต็มแล้วอยากรู้ว่า ถ้าอัพเต็มแล้วมันจะขับง่ายขึ้นไหม โอ้ แสงจ้าซะเหลือเกิน เอิญ ผมไอ้เนี่ยครับ ผมเอายังไงอ่ะ เวลาผมทำคลิปอ่ะ ผมจะทำคลิปทิ้งไว้ แล้วก็อัพโหลดทิ้งไว้ ค่อยๆปล่อย เพราะว่า บางวันนี้ผมไม่มีเวลาครับ แต่นี้ปล่อยออกไปหมดละ นะ ขอยิงก่อน โอเค แบบ นะ มันต้อง ผมต้องทำอย่างนี้ครับ มันไม่มีเวลาจริงๆ วันหนึ่งบางทีเล่นได้แค่ เต็มที่หกเกมเองอะครับ เมื่อก่อนยังเล่นได้เยอะนะ มีเวลาเยอะ แต่นี้งาน งานเยอะครับผม ถ้าทาง เอฟ สอง เอช นี่มัน เหมือนจะเล็งผมนะ เล็งผมหรือเปล่านะ ผมเล็งเขาแล้วแหละ ไม่ใช่ครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยนแผน โอ้ย ชน เป้าหมายอีกแล้ว แต่งานนี้ผมดับ เหนื่อย <laughs> เล่นแบบเหนื่อยๆ โอ้ย บ้านี่ มากันเยอะเลยเหรอ โอเวอร์ฮีทแน่ โอ้ยิงไม่เข้าครับ ไม่มีใครลงสนามบินเลย ลงไม่ได้กันนะดิ มากันเต็มเลย โอเค ลงกันแล้วครับ แล้วก็โดนยอกเก้า เฮ้ย ต้องช่วยเพื่อนก่อน กระสุนจะหมดไหมเนี่ย เฮ้ย เหลือสี่ เหลือกี่นัดเนี่ย ห้าสิบห้านัด ลืมเติม นัดขึ้น ผมไปเติมกระสุนก่อนฮะ เหลือแค่เจ็ดนัดเอง โอ้ย มึนหัว เติมกระสุนอะไรเอ่ย โอเค ผมไม่ค่อยได้ใช้คำสั่งพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วบินเดี่ยว อ่ะ ยังไม่เติมอีก ลืม โอเค ขอไต่ระดับก่อน เดี๋ยวต้องไปช่วยนะเพื่อน โอเคกระสุนครบละ โอเค เล่นแบบเหนื่อยๆ วันนี้คงฮาไม่ค่อยออกนะครับ อยากฮาเหมือนกัน มันแล้วแต่จังหวะจริงๆ ต้องลงไปแล้วครับ เอฟ เจ็ด เอฟ หนึ่ง ลำนู้นนะครับ เตรียม เตรียม มันเตรียมลงจอด ไม่ใช่ งั้นผมก็เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน มันเครื่องเจ็ตนะครับ ผมตามไม่ทัน โอ้ย เขาจอดแล้ว จริงๆด้วยใช่ไหม เอฟ เจ็ด เอฟ หนึ่ง ลงจอดใช่ไหม มึง ใครลงจอดแล้วมาคุ้มกันให้ ใครจะมาวะ ไหน ใครจะมา กันเพื่อน ไม่มีครับ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ตานี่ ตานี่ ไหนมีใครจะมาลงจอดไหม นี่ลำนี้จะลงจอด กัดกันใหญ่เลย หืม เกือบแล้ว เกือบ เป็นขอมดำดินแล้วไง สนามบินข้าใครจะแตะ รอดีกว่า นี่ไง จะจอดไหมน่ะ มันจะไปจอดทางนู้นเหรอ โอ้ย ทันไหมเอ่ย ทันไหมน่ะ โอ้ยไม่ลง มันลงเปล่า เพื่อนไปให้ทันนะเพื่อน กลับมาดูทางนี้ดีกว่าครับ โอเค เพื่อนเขาสกัดได้ โอ๊ย ตรงนี้ ลำไหนจะลงจอดหนอ บียี่สิบสี่เหรอ แน่ๆ โอเค ประสบความสำเร็จครับ ปกป้องสนามบิน งั้นก็ลากันตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับชมจนจบนะครับผม บ๊ายบาย ดูไหนดิ ได้ที่เท่าไหร่ที่สอง เย่ สวัสดีครับผม